ชีวิตคือการเกิดมาเพื่อหัดกระทำ ผู้กระทำดี ฝึกดี หัดดี ก็จะได้ดีไป ผู้ทำชั่ว ฝึกแต่ตามใจกิเลส หัดแต่สิ่งไปสู่ทางต่ำ ก็จะได้แต่ชั่ว ได้แต่กิเลส ได้แต่ความต่ำไป แม้ภายนอกของผู้นั้น จะมีเงินร่ำรวย จะมียศล้นฟ้า จะมีความงามสุดโลก จะมีเสียงไพเราะสุดใจ หรือจะมียอดสมบัติใดๆ อีกอีกก็ตาม ที่ไม่ใช่คุณสมบัติแห่งมโนธรรม ก็จะไม่ใช่ความดีแท้ สูงแท้ ที่ชีวิตเกิดมาเพื่อควรจะได้เลย
ชีวิตนี้คืออะไร ชีวิตนี้คืออะไร หรือกินขับถ่ายสืบพันธุ์กันเรื่อยมา ครั้นถึงวันก็ต้องลับลา พื้นดินกลบหน้า นี่หรือคือคน ชีวิตนี้คืออะไร บ้างตอบกันไป ชีวิตคือการดิ้นรน หากเพียงเท่านี้คือคน สัตว์ทั่วสกลก็คือคนเยี่ยงอย่างเรา เกิดแก่เจ็บตาย สัตว์ทั้งหลายหลีกไปไม่พ้น อัน ชีวิตของคน อยู่ที่ผลของการทำดี ชีวิตนี้ที่เกิดมา ควรมีค่ากว่าคำที่กล่าว แม้แต่ตัวของเรา มีควรเฝ้าห่วงแหนเห็นแก่ตัว เกิดแก่เจ็บตายสัตว์ทั้งหลายหลีกไปไม่พ้น อันชีวิตของคน อยู่ที่ผลของการทำดี ชีวิตนี้ที่เกิดมา ควรมีค่ากว่าคำที่กล่าว แม้แต่ตัวของเรา มีควรเฝ้าห่วงแหนเห็นแก่ตัว